การใช้งานแอปพลิเคชัน LINE วิธีการสมัครใช้งาน LINE ผ่านเบอร์โทรศัพท์
เป็นอะไรน่าเครียดแต่เช้าเลยเนี่ยฮะ
เมื่อกี้เพื่อนโทรมาหา มันเพิ่งเปลี่ยนเบอร์มาใหม่ ถามว่าจะสมัคร LINE ยังไง มันก็ถามเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะว่ามันต้องสมัครยังไง
เอ้า เป็นอย่างนั้นไปซะอีก ก่อนจะช่วยเพื่อนน่ะ ตัวเราเองต้องเป็นก่อนนะ นี่วันนี้ฉันว่างอ่ะสอนให้เอาเปล่า
เอาสิ
อ่ะมา
สอนหน่อยนะ
เดี๋ยวสอนให้ หลังจากที่เราโหลดแอป LINE มาไว้ในเครื่องแล้ว ก็จะเป็นรูปสีเขียวๆแบบนี้ใช่ไหม เปิดแอปขึ้นมา จะเจอหน้าที่ให้สมัครเพื่อเข้าใช้งาน ตรงนี้ให้เลือกสมัครใช้งาน หน้าต่อมาก็เลือกประเทศ โดยหน้านี้แอปจะเลือกประเทศไทยให้เราอัตโนมัติ ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราลงในช่องล่าง แล้วกดปุ่มลูกศรที่อยู่มุมขวาล่าง จะมีกล่องข้อความเด้งขึ้นมา ให้เรากดตกลงเพื่อรับ SMS ยืนยันการสมัคร พอ SMS เข้ามาที่เบอร์เรา ระบบจะใส่ตัวเลขให้อัตโนมัติ จากนั้นกดถัดไป ในหน้านี้จะถามว่าเราเคยสมัคร LINE จากเบอร์โทรนี้ไหม ให้เรากดสร้างบัญชีใหม่ ต่อมาเราก็ตั้งชื่อ LINE ของเราที่คนอื่นจะเห็น อันนี้เปลี่ยนทีหลังได้ แล้วกดลูกศรมุมขวาล่าง ตั้งรหัสผ่าน 6 ตัวขึ้นไป ต้องมีทั้งตัวเลขและตัวอักษร กดลูกศรมุมขวาล่าง หน้าต่อมาจะเป็นการตั้งค่าเพิ่มเพื่อนใน LINE ไม่ต้องทำอะไร กดลูกศรขวาล่างได้เลย หน้าต่อมาเป็นกฎการใช้งานแอป เราก็กดยอมรับ หน้าถัดมากดตกลง เสร็จแล้วทีนี้ก็มี LINE ไว้คุยกับคนอื่นแล้ว
วิธีการสมัครใช้งาน LINE ผ่านเบอร์โทรศัพท์ วิธีการสมัครใช้งาน LINE ผ่านเบอร์โทรศัพท์ หลังจากที่เราโหลดแอป LINE มาไว้ในเครื่องแล้ว เปิดแอปขึ้นมาจะเจอหน้าที่ให้สมัครเพื่อเข้าใช้งาน เลือกสมัครใช้งาน หน้าต่อไปให้เลือกประเทศ แอปจะเลือกประเทศให้เราโดยอัตโนมัติ ใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราแล้วกดปุ่มลูกศร จะมีกล่องข้อความเด้งขึ้นมา กดตกลงเพื่อรับ SMS ยืนยันการสมัคร เมื่อได้รับ SMS ระบบจะใส่ตัวเลขให้อัตโนมัติ ให้กดถัดไป ในหน้านี้ให้กดสร้างบัญชีใหม่ ตั้งชื่อ LINE ของเรา แล้วกดลูกศรมุมขวาล่าง ตั้งรหัสผ่าน 6 ตัวขึ้นไป แล้วกดลูกศร หน้าต่อมาจะเป็นการเพิ่มเพื่อนใน LINE ให้กดลูกศรได้เลย หน้ากดการใช้งานแอป ให้กดยอมรับ และกดตกลง การตั้งค่าส่วนตัวบัญชี LINE
แล้วเราจะใส่รูปยังไงเราจะเพิ่มเพื่อนยังไงไอ้ LINE ID มันคืออะไรเนี่ย
โอ้เดี๋ยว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  ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นที่ถามเยอะขนาดนี้แล้วถ้าสอนไปเนี่ยจะจำได้ใช่ไหม งี้นะ ที่ถามมาเมื่อกี้เขาเรียกว่าตั้งค่าบัญชีส่วนตัวของเรา
อืม
พร้อมยัง
อืม
เริ่มเลยนะ
ได้
เอามาเดี๋ยวสอนให้ เราก็กดเข้ามาที่แอปของ LINE ก็จะเห็นหน้าของ LINE เรา สังเกตมุมบนขวามือที่เป็นรูปฟันเฟืองให้กดและจะเข้าไปที่หน้าการตั้งค่าแล้วเลือกคำว่า Profile ที่อยู่ใต้ช่องค้นหา ช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ๆข้างบนเราจะกดที่รูปกล้องเพื่อเปลี่ยนรูปภาพหน้าปก LINE เราและรูปกล้องตรงวงกลมเพื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เรา เราเลือกรูปที่มีจากมือถือหรือจะถ่ายใหม่เลยก็ได้ ต่อมาตรงชื่อจะเป็นชื่อที่เราตั้งตอนสมัคร แต่ถ้าอยากเปลี่ยนเรากดเปลี่ยนได้ตลอด พอเลื่อนลงมาจะเห็นคำว่า Line ID Line ID คือชื่อของ LINE เราที่คนอื่นจะใช้ค้นหา LINE ของเราได้ แต่ละคนจะใช้ชื่อไม่ซ้ำกันเราสามารถตั้งเองได้ กดไปที่ด้านหลังที่เขียนว่ายังไม่ได้ตั้งค่า ก็พิมพ์ตั้ง Line ID ของเราได้เลย แล้วกดตรวจสอบชื่อว่าใช้ได้ไหมที่แถบข้างล่างถ้าใช้ได้ให้กดบันทึกเลยแต่ต้องระวังนะเพราะ Line ID ตั้งแล้วแก้ไขไม่ได้
การตั้งค่าส่วนตัวบัญชี LINE กดเข้ามาที่แอปของ LINE ที่มุมบนขวาให้กดที่รูปฟันเฟือง จะไปต่อที่หน้าการตั้งค่า แล้วเลือกคำว่า Profile กดรูปกล้องที่ช่องสี่เหลี่ยมข้างบน เพื่อเปลี่ยนรูปภาพหน้าปก LINE และกดรูปกล้องตรงวงกลม เพื่อเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ เลือกรูปที่มีจากมือถือ หรือจะถ่ายใหม่เลยก็ได้ ช่องชื่อจะเป็นชื่อตอนสมัครสามารถเปลี่ยนได้ LINE ID คือชื่อของ LINE ที่คนอื่นจะใช้ค้นหา LINE ของเรา กดที่ยังไม่ได้ตั้งค่า พิมพ์ LINE ID ที่ต้องการ แล้วกดตรวจสอบที่แถบด้านล่าง ถ้าใช้ได้ให้กดบันทึก วิธีการเพิ่มเพื่อนและการสร้าง LINE กลุ่ม
เป็นไงจำได้ไหมงงหรือว่าสงสัยอะไรตรงไหนหรือเปล่า
LINE ID ของเราเนี่ยใครๆก็ add มาได้เหรอ
คนที่จะแอดเพื่อนเราได้เนี่ยจะต้องมี LINE ID ของเรา ซึ่งเราจะต้องเป็นคนให้เขาเองอ่ะพอดีเลย
ไหนไหนไหน
มาเรียนรู้วิธีเพิ่มเพื่อนเดี๋ยวจะสอนให้
ไหนไหนไหนดูดิ
โอเคมา การเพิ่มเพื่อนทำได้หลายวิธี แบบแรกที่บอกไป ค้นหาด้วย LINE ID หรือเบอร์โทรเราก็เปิด LINE ขึ้นมา กดที่มุมบนขวา รูปคนที่มีเครื่องหมายบวก เลือกที่รูปแว่นขยายและคำว่าค้นหา จะมีให้เราเลือกว่าค้นหาจาก LINE ID หรือเบอร์โทร เลือกแล้วก็พิมพ์ได้เลย แล้วกดที่แว่นขยายด้านหลังเพื่อค้นหา มีรูป LINE ของเพื่อนที่ค้นหาเด้งขึ้นมา ก็กดเพิ่มเพื่อนเลย แบบที่ 2 สมมุติเราอยู่ใกล้กับเพื่อนที่เราอยากกดแอดไลน์ก็กดที่รูป QR code แล้วเลือก QR code ของฉัน ให้เพื่อนสแกนเพื่อเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลย หรือถ้าอยากเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติจากเบอร์โทรที่มีอยู่ในเครื่องก็กดอนุญาตตรงเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติได้เลย พอเรามีเพื่อนเยอะขึ้น การหาชื่อเพื่อนก็จะยากขึ้น วิธีการค้นหาเพื่อนง่ายๆ คือ กดไปที่หัวข้อรายชื่อเพื่อน พิมพ์ชื่อเพื่อนที่ต้องการค้นหาในช่องค้นหา ก็จะมีรายชื่อเพื่อนที่ค้นหาขึ้นมา ก็กดเข้าไปคุยได้เลย เพิ่มเพื่อนเป็นแล้ว ค้นหาเพื่อนเป็นแล้ว ถ้าอยากลบเพื่อนต้องทำยังไง กดไปที่หน้าหลัก ตรงหัวข้อรายชื่อเพื่อน กดชื่อเพื่อนที่ต้องการลบค้างไว้ และเลือกลบ หรือถ้าไม่ได้อยากลบ แต่จะไม่ให้แสดงในรายชื่อไลน์ก็กดชื่อค้างไว้ แล้วเลือก ซ่อนจากรายชื่อเพื่อน และในหน้าหลักก็มีอีกหนึ่งหัวข้อที่เราจะเห็นคือสร้างกลุ่ม เอาไว้คุยกับเพื่อนๆรวมกันทีเดียว การสร้างกลุ่มทำง่าย แค่กดไปที่หัวข้อสร้างกลุ่ม จากนั้นเลือกรายชื่อเพื่อนที่เราอยากให้อยู่ในกลุ่มนี้ แล้วกดต่อไป จากนั้นเราจะตั้งชื่อกลุ่มและใส่รูปภาพกลุ่มได้ เมื่อเสร็จกดสร้างได้เลย
วิธีการเพิ่มเพื่อนและการสร้าง LINE กลุ่ม การเพิ่มเพื่อนทำได้หลายวิธี แบบแรกค้นหาด้วย LINE ID หรือเบอร์โทรศัพท์ กดที่รูปคนที่มีเครื่องหมายบวก เลือกที่รูปแว่นขยาย จะมีให้เลือกคำว่าค้นหาจาก LINE ID หรือเบอร์โทร พิมพ์แล้วกดที่แว่นขยายเพื่อค้นหา จะมี LINE ของเพื่อนที่ค้นหาเด้งขึ้นมา กดเพิ่มเพื่อนได้เลย แบบที่ 2 กดแอดเพื่อนจาก QR Code โดยกดที่รูป QR Code เลือก QR Code ของฉัน ให้เพื่อนสแกนเพื่อเพิ่มเพื่อนตรงนี้ได้เลย หรือถ้าอยากเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติจากเบอร์โทรที่มีอยู่ในเครื่อง ก็กดอนุญาตตรงเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติได้เลย วิธีการค้นหาเพื่อนทำได้โดยกดไปที่หัวข้อรายชื่อเพื่อน พิมพ์ชื่อเพื่อนที่ต้องการค้นหา ก็จะมีรายชื่อเพื่อนที่ค้นหาขึ้นมา ถ้าอยากลบเพื่อน กดไปที่หน้าหลักตรงหัวข้อรายชื่อเพื่อน กดชื่อเพื่อนที่ต้องการลบค้างไว้ และเลือกลบ หรือถ้าไม่ได้อยากลบ แต่จะไม่ให้แสดงในรายชื่อ LINE ก็กดชื่อค้างไว้ แล้วเลือกซ่อนจากรายชื่อเพื่อน การสร้างกลุ่มให้กดไปที่หัวข้อสร้างกลุ่ม จากนั้นเลือกรายชื่อเพื่อนที่จะให้อยู่ในกลุ่ม แล้วกดต่อไป ตั้งชื่อกลุ่มและใส่รูปภาพกลุ่มแล้วกดสร้าง วิธีการใช้งานการโทรและวิดีโอคอลใน LINE
โอ้โหมันทำได้หลายอย่างนะสงสัยต้องฝึกให้คล่องแล้ว แล้วถ้าอยากเห็นหน้าหลานต้องทำยังไงเนี่ย
คิดถึงหลานใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันก้าวไกลมากแล้ว อยากจะเห็นหน้าใครเนี่ย ไม่ต้องไปหาก็ทำได้ ที่สำคัญ LINE ทำได้
แล้วเสียเงินไหม
คุยได้วิดีโอคอลได้ ฟรี ถ้าเราอยากโทรหาใครฟรีแบบไม่เสียค่าโทรก็ใช้ LINE โทรได้ แค่กดไปที่ชื่อของคนที่เราจะโทรหา สังเกตที่รูปโทรศัพท์มุมบนขวา กด1ที เลือกโทร เพื่อโทรแค่เสียง แต่ถ้าอยากเห็นหน้าเลือกวิดีโอคอลก็จะทำให้เราคุยแบบเห็นหน้ากันได้แบบฟรีๆไปเลย อยู่มุมไหนของโลกก็คุยกันได้นะ
บายบายแค่นี้นะ
ไม่ค่อยเห่อเลยเนาะแหมพอทำเป็นปุ๊บก็โทรเลย
คนมันคิดถึงหลานน่ะขอนิดนึง แล้วเธอกำลังทำอะไรอยู่
ก็โลกทุกวันเนี่ย มันไปเร็ว อายุมากขึ้น ก็ไม่ใช่จะต้องล้าหลังนี่ ข่าวสารทุกอย่างเนี่ยที่มันรวดเร็วเนี่ย เราต้องตามมันให้ทัน เข้าใจไหมมือถือนี่แหละ มันจะทำให้เราไม่ตกข่าว
เธออ่านข่าวจากมือถือเหรอ ดูได้ตรงไหนเนี่ย
อ่านจาก LINE นี่แหละ
ใน LINE มีข่าวให้อ่านด้วยเหรอ
มีสิ เอ้า มาต้องสอนกันอีกแล้วล่ะสิ ฮะ เข้าไปที่แอปของ LINE เลือกไปที่ Today ก็จะมีข่าวประเภทต่างๆ ตามความสนใจของเราให้อ่าน นอกจากอ่านแล้วเรายังสามารถแชร์ให้เพื่อนของเราได้ด้วยนะ หลังจากที่เรากดเข้าไปอ่านข่าวแล้วอยากส่งต่อให้เพื่อน สังเกตสัญลักษณ์จุด 3 อันข้างรูปบ้าน กด 1 ครั้ง เลือกแชร์ไปยังเพื่อนที่เราต้องการได้เลย เรายังสามารถโพสต์ความเคลื่อนไหว รูปภาพ ข้อความใน LINE ของเราได้ด้วย กดเข้าไปที่ Timeline กดเครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มรูปภาพหรือข้อความที่เราต้องการโพสต์ และกดโพสต์ที่มุมขวาบนได้เลย นอกจากโพสต์ได้แล้วเรายังเข้าไปดูความเคลื่อนไหวของเพื่อนๆเราได้อีกด้วย
วิธีการใช้งานการโทรและวิดีโอคอลใน LINE วิธีการใช้งานการโทรและวิดีโอคอลใน LINE กดไปที่ชื่อของคนที่เราจะโทรหา กดที่รูปโทรศัพท์มุมบนขวาหนึ่งครั้ง เลือกโทร เพื่อโทรแค่เสียง เลือกวิดีโอคอลเพื่อคุยแบบเห็นหน้า วิธีการใช้งาน LINE Today และ Timeline ในแอปพลิเคชัน LINE เข้าไปที่แอปของ LINE เลือกที่ Today จะมีข่าวประเภทต่างๆให้อ่าน ถ้าอ่านข่าวแล้วอยากส่งต่อให้เพื่อน ให้กดที่สัญลักษณ์จุด 3 จุด กด 1 ครั้ง เลือกแชร์ไปยังเพื่อนของเรา โพสต์รูปภาพข้อความใน LINE โดยกดเข้าไปที่ Timeline กดเครื่องหมายบวกเพื่อเพิ่มรูปภาพหรือข้อความที่เราต้องการโพสต์ และกดโพสต์
ถ้าเราเกิดทำขั้นตอนบางขั้นตอนผิดพลาด ก็ให้ย้อนกลับไปดูคลิปใหม่ แล้วลองทำดูอีกครั้งก็ได้นะคะ เกิดเราทำไม่ได้จริงๆ ก็ถามลูกหลาน ผู้ที่เขาชำนาญ หรือไว้ใจได้เนี่ย ให้เขาทำให้ก็ได้ค่ะ
เธอนี่ทันสมัยจริงๆ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ แล้วนี่รับสอนไหมเนี่ย
สอนสิ สอนได้เลย รู้อะไรนี่ก็แบ่งปันกันได้ไง วัยเก๋าอย่างเราเนี่ยจะได้ไม่ตกเทรนด์เทคโนโลยีมีทั้งข้อดีข้อเสีย ยิ่งการแชร์ข่าวสารทำได้รวดเร็วแค่ไหน อันตรายจากการนำเสนอข่าวปลอม หรือแชร์ข่าวปลอมให้คนหลงเชื่อก็มีมากเท่านั้น เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะแชร์ข่าวถึงเพื่อน หรือลงสื่อโซเชียลของส่วนตัวของเราเอง ต้องเช็คแหล่งที่มาหลายๆแหล่งที่น่าเชื่อถือให้ได้ก่อนนะคะ แล้วค่อยแชร์ ถึงจะเป็นมือใหม่วัยเก๋า แต่เราก็ต้องรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลในยุค 5G นะจ๊ะ